สวัสดีครับวันนี้มาเจอบ่อกุ้งนัทพบอีกแล้วครับ
หมายเลขมีไหมไม่มีนะหมายเลขสามตามมาครับหมายเลขสามมาเลย
วันนี้เรามาชมแมตช์เลดี้ครับการตกกุ้งของผู้หญิง ตอนนี้
หมายเลขสามมาจับเลยนะ
ได้เวลาจับสลาก นะครับ นี่
อ่าเบอร์อะไรนะเข้าตั้งชุดตั้งสายได้เลยนะ
จับเบอร์จับเบอร์
อ่าหมายเลขสี่ครับหมายเลขสี่ตามมาเลยครับหมายเลขสี่
นี่ นักกีฬาของเรานะครับ นี่พี่นัท ยืนเครียดอยู่
หมายเลขสี่ เอาเบอร์ห้อยคอไปด้วยนะ
เอาเบอร์ห้อยคอด้วยนะครับ
บอก
สวยงาม
เอาหมายเลขสี่มามาจับเลยนะเข้าล็อก
เยอะเหมือนกันนะครับดู โอ้แม่แหลมอีกแล้วแม่แหลมวันนี้วันนี้มั่นใจไหมวันนี้มั่นใจไหม
สิบเอ็ดนะหมายเลขสี่หรือสิบเอ็ดนะ
แม่เบอร์หนึ่งเนาะ
หมายเลขห้าครับ หมายเลขห้า
อ่าโอเคไปจับไปเรื่อยๆ จับไปก่อนนะครับ
หมายเลขห้าหรือหมายเลขสิบนะหมายเลขหกตามมาเลยครับหกเจ็ดเลยครับตามมาเลยครับ
อันนี้บรรยากาศ บ่อของเรา เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆ
หมายเลขหกนี่นะคุณสามหมายเลขเจ็ดจับเลยครับหมายเลขเจ็ดมา เปิดเลยครับเบอร์ไหนครับ
บรรยากาศการจับ
หมายเลขหนึ่งอ่ะมามาต่อไปนะหมายเลขเจ็ดหมายเลขหนึ่งนะหมายเลขแปดครับอ่าหมายเลขแปดจับเลยครับ
มาบรรยากาศปิ้งกุ้งหนึ่งแล้ว
หมายเลขสี่สองหมายเลขสิบเอ็ด
ในบรรยากาศ
เลขเบอร์สิบเอ็ด
ของบ่อครับ
เข้าบอเลยนะครับตั้งทุกตั้งสายได้เลยนะ อ่าสิบสามครับ หมายเลขยี่สิบครับใครจับได้หมายเลขยี่สิบ หมายเลขยี่สิบ
ยี่สิบครับอันนี้เรา มีการจดเปอร์เซ็นต์
หมายเลขสิบห้า หมายเลขเก้าครับใครจับได้หมายเลขเก้าอ่าจับเลยครับหมายเลขเก้า
บรรยากาศ ข้างในของเราครับ ห้ามเล่นการพนันนะครับ
แดง โอเค หมายเลขยี่สิบไปมาขอนะครับอย่าลืมนะตอนนี้เหลือสองเบอร์นะครับเหลือสองเบอร์อ่ากุ้งซี่มีสองสายหรือว่าสายเดียว สองสายครับ นักกีฬาเขาจะเรียนกันไหมเราก็ตอนนี้เริ่มแข่งขันแล้วนะ อ่ากุ้งมีต้องแล้วนะ อ่าเรียนสิบห้านาทีนะเราไปเริ่มกันที่สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะตอนนี้นะเอาเวลาข้างบนก่อนนะครับ
ครึ่งละสิบ ครึ่งละสิบกิโล ไปละไปปล่อยละ
บริหารเวลาครับเราครับ
โอ้ใส่ใหญ่ไปละ ไปแล้วครับ ลงเดี๋ยว โอ้ตกแล้ว ตกแล้วครับตกแล้ว ตกแล้ว อันนี้กุ้งลูกค้านะครับที่ตกได้ มาเผาแบบนี้เลยครับ เผาแบบเน้นๆอย่างนี้เลยครับดู โอ้เร่งถ่านอีกแล้ว ยอด ยอดครับบรรยากาศของเราก็ ค่อนข้างคนก็เริ่มมาเยอะมากดู
สองพันบาทสองหนึ่งพันบาทนะครับ
เดี๋ยวเราต้องไปดูถ้วย นะครับร้อยส่งท้ายด้วยศูนย์ครับตอนนี้ แมตช์เลดี้ครับ พี่ธานบอกกดหน่อยดีว่ามีอะไรบ้าง
แมง
ก็แข่งขันวันเนี้ย
อ๋อวันนี้ไอ้ชั่วโมงแรกลงท้ายด้วยศูนย์ครับรางวัลที่หนึ่งห้าพัน
โอเค
ที่สองสองพันที่สามหนึ่งพัน
โอเคตามนี้
ตามนี้ครับ
อ่าไปดูนักนักกีฬาเราครับ นักกีฬาเรา ครับรู้ใครจะได้ตัวแรกโอ้ตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรกมาแล้วครับ มาแล้วเดี๋ยวไปดูครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่โอ้กุ้งมาเรื่อยๆ
หมายเลขสี่โต้
ได้แล้ว เดี๋ยวเรามา
สามห้า
สามห้าครับ บรรยากาศ
สี่แปดอ่ะขึ้นน้ำขัน
สี่แปด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด ดูบรรยากาศครับต่อแถวยาวมากเลยดู
เงินรางวัลด้วยนะ หมายเลขสิบเจ็ดมาหนึ่งตัวตู้
โอ้ดูบรรยากาศโอ้ต่อแถวยาว
ดูที่จอห้า ห้าหมายเลขสิบเจ็ด
นะครับ บรรยากาศมาก ห้าห้า
นะใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะ
กุ้งโบกุ้งโบ <laughs> เนี่ยเลย เนี่ยครับบรรยากาศ
สิบเก้าหนึ่งตัวตู้
ใกล้จะหมดเวลาหรือยังครับ ใกล้แล้ว
ดูที่จอ
ดูที่จออย่างเดียว
ห้าศูนย์อ่าหมายเลขสิบเก้าเพื่อมาเป็นผู้นำก่อนนะทำให้หมายเลขสิบห้าห้อยท้ายตกลงไปนะตอนนี้ห้อยท้ายเป็นหมายเลขสิบเจ็ดแทนนะครับ
สิบเก้า โอ้โหสุดยอดนี่ไม่ได้พักครับเนี่ยคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรามาถ่ายในครัวหน่อย อันนี้อะไรครับ
ต้มแซ่บเอ็นไก่ครับ
สุดยอด ถ้าเชฟ ทำเรามาแล้วรับรองได้การันตีความอร่อย แล้วก็อันนี้อะไรทอดอะไรครับ
เอ็นไก่ทอดครับ
โอ้อันนี้ของบังแน่นอนนะไอ้บังส้มแน่นอน
วางไปหลายคนละ
เหรอ โอเค
เนื้อแดดหมูแดดเอ็นไก่
โอ้คนเยอะคนเยอะ
ต้มแซ่บ
แล้วก็ดื่มไปด้วยไหม
กำลังจะเติมน้ำมัน
<laughs> อ่าเติมน้ำมัน
ไม่ไหวแล้วยก
อันนี้การมัดโบกุ้งครับ
ไม่มีวันเดิน
อ่าไว้ก่อนพักก่อนโอ้กุ้งไซส์ใหญ่มากดู โอ้ใหญ่มากดู
นะจะแข่งขันอีกทีนะติดตาม
โอ้ อันนี้บังก็ตักกุ้งมาเรื่อยๆ กุ้งไปปล่อยเนาะนี่เนาะ โอ้กุ้งโบอีกสิบตัว
สิบตัวนี้ก็โลกว่าแล้วกุ้งโบอ่ะบอกให้
ใช่ โลกว่านี้สุดยอดแล้วเนาะ
ปล่อยเลยเป็นทำไรเนาะ
ไม่เป็นไรครับ ขึ้น ช่างดูครับ
นาทีสุดท้าย
เดี๋ยวจะปล่อยกุ้งรอบสอง
เอาอีก
อ๋อใกล้แล้ว
สองอันเดอร์ตัวผู้
อันนี้กุ้งรอบสองแล้วเนาะโอ้ใหญ่มากเลย อ้าวพี่หนุ่มจับตัวนั้นมาเออตัวนั้นแหละชอบตัวนั้นโอ้พี่หนุ่มจับมาดิ ป้าโต ป้าโต ของจริงครับใหญ่มากเลยดูสุดยอด เข้าแขนเลยดู สุดยอดซูมให้ดูเลยครับ
นี่โอเค
นี่ก็โอเคแล้วครับนี่
นี่ครับ
นี่รอบสองเนาะ
รอบสองครับสิบกิโล
โอเค สิบกิโลสุดยอดเลย
สิบกิโล
ได้
ไปนี่ก่อน
เอาไว้ก่อนเนาะ
ไว้ก่อน
เดี๋ยวเราไปปล่อยกันใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยไปปล่อยครับรอลูกค้าช่าง
เราจะพูดนะครับ
วัดเด็กช่างเรียบร้อยก่อน
ได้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 
เลขศูนย์นะตอนนี้นะ
สายไปนะเอาไปยังเป็น
หมดไปแล้วครับแมตช์แรก เดี๋ยวเรามาดู บรรยากาศภายในบ่อนี้จบไปแล้วครับครึ่งแรก ก็คนเยอะมากเยอะที่สุด มีบรรยากาศ ชม บรรยากาศประมาณนี้ คนก็เยอะเหมือนกัน ยอด นักกีฬาแปลงเรา เดี๋ยวครึ่งหลังต่อครับอันนี้หมดละครึ่งแรก บ๊ายบาย